สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับ Build One Hit นะครับ ที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้นะครับ โดยการที่เราใส่รองเท้า Overkill ตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Trample Toe นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำ Overkill Damage ได้โดยการวาง unit ใดๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกำแพงน้ำแข็งหรือกำแพงหินนะครับ แล้วเราก็ตีมันหนึ่งครั้งปั้งนะครับ เราก็จะได้ Overkill Damage ในระยะ สอง เมตร รอบๆ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไป test damage ให้ดูนะครับว่า damage ที่เราทำได้เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ โดยที่ผมจะใช้ค้อนนะครับที่มี ดี พี เอส อยู่ที่ สามสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด Physical Damage เท่านั้นนะครับ ดี พี เอส ไม่ถึง หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็จะใช้ Skill Gem ที่เป็น Hammer of the God นะครับ แต่ว่าเป็นเลเวลที่ต่ำมากนะครับ ก็คือเลเวลสิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตีธรรมดาให้ดูด้วยนะ จะ test damage ให้ดูครบทุกกระบวนความเลยนะครับ อ่าสำหรับ map ที่เราจะไป test กันก็จะเป็น Act สาม นะครับ ซึ่งเป็น map ของ Boss Act นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ map กันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงหน้าบอสแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะ test ให้ดูนะ ก็จะเป็น ค้อนกระจอกกระจอกนะครับ ผมจะใช้ค้อนกระจอกกระจอกประมาณนี้นะครับ โดย ผมก็จะวางกำแพงก่อนนะนะครับ แล้วก็ จะใช้ Hammer of the God นะครับ ในการฆ่าบอสนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะถอด gem ทุกอย่างออกนะครับ แล้วให้เพื่อนๆดู base ดี พี เอส ของผมนะครับว่ามันเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ หมื่นสามพัน ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์มอนแป๊บ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ หมื่นสามพัน ใช่ไหมครับ อ่า ผมลด skill gem ลดเลเวลลงไปอีก ตอนนี้อยู่ที่เลเวลสิบหก ดี พี เอส อยู่ที่ เก้าพัน เท่านั้นเองครับเพื่อนๆครับ เราจะเข้าไปตีบอสด้วย ดี พี เอส เก้าพัน นะครับ กับรองเท้า Trample Toe นะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะโยนค้อนให้ดูก่อนโดยที่ไม่มี Overkill Damage นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ โยนไป ปั้ง damage อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย อ่า damage อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ สำหรับค้อนที่มี ดี พี เอส อยู่เพียงแค่ สามสิบ กว่าเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราจะไปโยนใหม่ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนรองเท้าให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาสร้อยออกก่อน นะครับ ผมเอาสร้อยออกนะเพราะสร้อยผมเจิม node ลับพิเศษบางอย่างนะครับ ผมเอาสร้อยออกก่อนนะ อันนี้ผมจะทำ Overkill Damage นะครับปึ๊บ ปั้ง damage ผมเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเราทำ damage ได้กี่เท่าของ damage เริ่มต้นของเรา นะครับอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันดูนะครับ เราจะพบว่า damage เริ่มต้นของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันสองร้อย ผมทำไป หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ดังนั้นผมเอา เก้าพันสองร้อย หาร หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยผม น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เท่าถึง ยี่สิบ เท่านะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เท่านะครับ ถ้าเทียบง่ายๆนะอ่าก็เราจะสังเกตนะครับว่า damage ของผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็นหลายสิบเท่าเลย ว้าว มันมันเยอะมากนะครับ มันเยอะมากๆจริงๆสำหรับ build นี้นะครับ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะสร้าง damage แล้วก็ล้มบอสทุกตัวในเกมนี้ได้ นะครับ ถ้าสมมุติผม ใช้ gem หลักที่ผม ใช้ในการฆ่าบอสนะครับ แล้วก็ใช้อาวุธที่มี ดี พี เอส สูงๆเลยนะครับ อ่า อ่า ซึ่งอาวุธตัวนี้ ดี พี เอส ผมจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะ ตีว่าประมาณสัก ห้าร้อย นะครับ ก็ไม่ได้เป็นของที่แพงอะไรมาก แต่ว่ามีบวกสี่ level skill นะครับ อ่า สมมติว่า อันนี้คือ build ที่ผมใช้ในการฆ่าบอสทุกตัวนะครับ ดี พี เอส จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าผมเอา สองแสนห้าหมื่น ไปคูณ สิบเจ็ด นะครับ เอาไปคูณ สิบเจ็ด เจ็ด เราจะได้ทั้งหมด สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น ซึ่ง สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น มันไม่พอครับเพื่อนๆ มันไม่พอที่จะทำให้ผมฆ่าบอสทุกตัวได้นะครับ ซึ่งผมตายกับตรงนี้เยอะมาก ผมพยายามทำตามสตรีมเมอร์นะครับ แต่ผมทำไม่ได้สักที นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะให้ทุกคนดูครับว่า มันเกิดจากอะไรทำไมผมทำไม่ได้ อ่ะ เรากลับมาที่ damage เก้าพันสองร้อย อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมเนี่ยจะใส่ amulet นะครับสร้อยอันนึงที่เจิม node พิเศษ node หนึ่งขึ้นไปนะครับ ชื่อ node ว่า First Approach นั่นเอง First Approach เนี่ยจะทำให้ผมทำ damage มากขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ unit ที่มันเลือดเต็ม เพื่อนๆสังเกตกำแพงที่ผมเรียกออกมานะครับกำแพงที่ผมเรียกออกมาเนี่ยมันจะเลือดเต็มตลอดนะครับ แล้วเลือดมันเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณนะครับประมาณ สี่ร้อยหกสิบ เท่านั้นเอง นะครับ ดังนั้นถ้าผมตี เก้าพัน ผมเอา เก้าพัน ลบ สี่ร้อยหกสิบ มันก็จะได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย ถูกไหม นั่นคือ Overkill Damage ที่ผมทำได้นะครับ แล้วผมก็เอาไปคูณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากรองเท้าของผมที่ทำได้นะครับ จะเท่ากับว่าผมเอา แปดพันห้าร้อย เนี่ยคูณกับ สามสิบสี่ แล้วคูณกับจำนวน unit กำแพงที่ผมสร้างขึ้นมา มหาศาล นะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ผมยังทำ damage สองเท่าจาก กำแพงที่มันเลือดเต็มด้วย เพราะกำแพงเรามองเป็นศัตรูนะครับ จากเดิมผมวางกำแพงผมทำ damage ได้แสนห้าใช่ไหมทีนี้เพื่อนๆมาดูกันว่าผมทำ damage ได้เท่าไหร่ ผมจะไม่ buff Warcry ไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ปั๊บ โยนนะครับตูม มันเกินสี่แสนไปอีกนะมันไม่ใช่แค่สี่แสนแต่มันเกินสี่แสนไปอีกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูกัน นะครับดังนั้น damage ตอนนี้ที่ผมทำได้เนี่ยอย่างต่ำนะสี่แสนเนี่ยแล้วเราเอา เก้าพัน ไปหารสี่แสนเนี่ยเพื่อนๆว่ามันกี่เท่าครับ ประมาณสี่สิบเท่า ใช่ไหมเออประมาณสี่สิบกว่าเท่าแล้ว มากกว่านั้นอีกผมว่าน่าจะประมาณห้าสิบเท่าเพราะผมว่ามันเกินสี่แสนแน่นอนอ่ะ ทีนี้เพื่อนๆอยากรู้ต่อใช่ไหมว่าถ้ามันเกินสี่แสนไปได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมรอบอสเปลี่ยน phase นะครับ อ่า สำหรับบิวนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือพยายามอย่าให้บอสทำลายกำแพงเรานะถ้าบอสทำลายกำแพงเราเนี่ยเราจะไม่เหลือ damage อะไรเลยนะครับ อ่าตอนนี้บอสเปลี่ยน phase แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวางกำแพงอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวรอก่อนนะ เราต้องเล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะครับผมจะวางกำแพง ปึ๊บตูม สามแสนห้า นะครับทำไมเบาลง <laughs> ผมอาจจะไม่ได้ generate rage เพิ่มขึ้นมานะครับอ่าแต่โอเคมันอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าถึงสี่แสน นะครับประมาณนั้นทำไมมันถึงเป็นสามแสนห้าเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับเวลาที่บอสมันตัวใหญ่มากๆเราวางกำแพงไปเนี่ยกำแพงมันจะถูกลบออกไปส่วนหนึ่งนะครับดังนั้น build นี้มันต้องใช้ เทคนิค ความเข้าใจในบอสต่างๆด้วยนะครับบอสที่ตัวใหญ่กับบอสที่ตัวเล็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ดังนั้นเราสรุปได้ว่าเฮ้ย damage เราเนี่ยประมาณเท่านี้ นั่นเองประมาณอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะถ้า ดี พี เอส เก้าพัน เราทำ damage ได้ผมว่ายังไงก็มากกว่า สี่แสน แต่คง แตะแตะห้าแสนนะครับผมคิดว่าน่าจะแตะแตะประมาณ ห้าแสน อ่าประมาณนั้นก็ตีไปว่าประมาณห้าสิบเท่าด้วยกันที่เราทำได้นะครับดังนั้นถ้าหากว่าผมใช้ ใช้บิวเต็มๆของผมอะ damage สองแสนห้า ใช่ไหมแล้วก็คูณห้าสิบนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสิบสองล้าน นะครับ ตั้งต้นเลยสิบสองล้าน นะครับตอนนี้ไอ้สิบสองล้านตรงเนี้ย ผมสามารถเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นไปอีกเป็นหลายเท่าตัวเลยเพราะว่าผมอัพ node Warcry นะครับมันแรงขึ้น หลายเท่า นะครับมันจะแรงขึ้นหลายเท่าเนี่ยพวก Warcry Empower นะครับ War Empower Attack เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นตรงนี้มันรวมๆแล้วประมาณร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมอัพไป นะครับร้อยกว่าๆนะครับร้อยกว่าๆนะ นะครับซึ่งมันก็จะเพิ่มความแรงขึ้นไปอีก นะครับถ้าหากว่า อ่าเดี๋ยวรอดูนะผมจะใช้ค้อนอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลอง damage แบบตีธรรมดาบ้างตีธรรมดาผมอยู่ที่ประมาณ สามพัน ใช่ไหมนะครับตีธรรมดาผมอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะอ่าเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปตีธรรมดาโดยใช้ Empower นะครับ ผมจะวางกำแพงไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ให้ rate เรามันถึงสิบแล้วผมก็จะ consume Empower ไปด้วยนะครับ ปัง เท่าไหร่ครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ แต่ damage ตั้งต้นของเราเนี่ย มันอยู่ที่ สามพันเองครับเพื่อนๆครับ นะหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ผมหารด้วยมาสามพัน อ่านี่ก็คือหลังจากที่ผม empower ด้วย rage นะครับ ก็เราจะได้ damage อยู่ที่ประมาณห้าสิบเท่านั่นเองนะครับ ทีนี้เรารู้ตัวเลขที่ชัดเจนแล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าเอ่อ damage ของผมเนี่ย อันนี้มันเป็นค้อน อ่าเป็นค้อนสองมือ นะครับ ก็คือทำ damage ได้อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดเท่าจากเดิมนะ ซึ่งก็เยอะ นะครับ ด้วย damage สามพัน นะครับ ผมทำ damage ได้แสนสี่ นะครับ แล้วเพื่อนๆลองไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูนะครับ ถ้า damage ผม สองแสนห้าใช่ไหมแล้วผม buff ทุกอย่างนะครับ ซึ่ง สำหรับตัว Hot G เนี่ยนะครับ Hammer of the God เนี่ย มันจะแรงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยว่าผมไม่สามารถหาวิธี test damage ตรงๆของมันได้จริงๆนะครับ นอกจากว่าจะต้องไปลงพวก Pinnacle Boss แล้วให้ให้เพื่อนให้เพื่อนเนี่ยแบกกันเยอะๆนะครับ ซึ่งเราได้เห็นตามคลิปแล้วว่ามันมันแรงมากนะครับ นะก็คือผมจะสรุปให้เลยว่า ในความจริงแล้วเนี่ยมันแรงจากไอ้ first approach ครับ นะมันแรงจาก first approach นะครับ มันแรงจากไอ้ overkill damage ที่ เรา ทำการเจิม node full life ไปด้วยนะครับ แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆทำแล้วมันไม่แรงขนาดนี้แสดงว่าเพื่อนยังไม่ได้เจิม node full life นะครับ เนาะก็คลิปก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะ ดี พี เอส เก้าพัน ดี พี เอส เก้าพัน ทำโยนธรรมดาผมโยนธรรมดาปึ๊บปังโอ้แค่สามพันเองไม่ได้เยอะด้วยซ้ำนะครับไม่ได้เยอะด้วยซ้ำไม่ได้เยอะเลยนะไม่ได้เยอะเลย นี่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกคายแล้วผมตี ผมบอกคายแล้วผมตีเนี่ยสองแสนสี่นะครับตีธรรมดานะสองแสนสี่ นะครับพยายามตีตอนที่กำแพงมันอยู่ครบนะถ้าเพื่อนวางได้สองพันเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับที่ผมผมเอา node ไปแต่ออกดีกว่ามันมันโกงไปหน่อยนะครับสมมติผมเอาออกแล้วผมโยนแบบเต็มสูบนะครับใช้กำแพงเสกมันรัวนะครับก็โยนไปใส่ครับโอ้โห damage อยู่ที่เก้าหมื่นเองนะครับเพราะอะไรเพราะเมื่อกี้ไม่เคยไม่เคยของบอสเนี่ยบอสมันยิงกำแพงเราแตกก่อนนะครับอ่าพอ get ละพอ get แล้วว่าทำไมใช้แล้วไม่แรงนะทำไมใช้แล้วมันไม่แรงนะครับจังหวะมันต้องได้ด้วยนะครับบิวนี้มันไม่ได้ง่ายๆนะครับโยนปั้งสองแสนสี่นะครับสองแสนสี่ rate อยู่ที่สิบนะครับอ่า สองแสนสี่โดยที่ไม่ได้ใช้ node เดิมนะถ้าเราใช้ node เดิมเนี่ย damage มันจะทะลุ ไปไกลเลยนะครับเหมือนว่ามันจะเพิ่มอีกประมาณสี่เท่านะเพื่อนๆนะ ผมลองแล้วนะลองไปดูกัน ถ้าเราเจิม node เนี้ยมันจะเพิ่มไปอีกสี่เท่าเออเดี๋ยวผมต้องผมน่าจะต้องลองตีธรรมดาครับต้องเทียบจากการตีธรรมดานะ อ่ะ ตีธรรมดาดีกว่านะครับ ผมตีธรรมดาแบบเต็มสูบเลยอ่ะ ให้ rate ได้ปั๊บ ผมตีธรรมดาครับป้องอ่าไม่มี damage ด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยอ่าตีธรรมดาปั้งเนี่ยเนี่ยมันจะแบบ damage มันจะไม่ได้เยอะนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณสี่ห้าหมื่นเท่านั้นเองนะครับ นะครับเนี่ยเราต้องระวังไม่ให้บอสมันตีกำแพงเราแตกด้วยนะ ถ้าบอสมันตีกำแพงเราแตกเนี่ยเราก็จะตีว่าวนะครับ นี่ นะครับ อ่าเห็นไหมมันไม่ค่อยมี damage นะครับเพื่อนๆนะ เนี่ย damage มันจะน้อยมากนะ แต่ถ้าผมสับไปถือ node เจิมนะไปถือ node เจิม นะครับแรงขึ้นเห็นไหม แรงขึ้นอีกเท่าหลายอีกหลายเท่านะครับ <laughs> นะแรงขึ้นเป็นสี่หมื่นนะครับก็คือมันแรงขึ้นประมาณสี่เท่านะถ้าเราตีโดนเต็มๆนะ นะครับดังนั้นเออผมแนะนำวิธีการสู้บอสนะถ้าหากว่าเราไม่แม่นแอนิเมชันบอสเนี่ย build นี้แม่งอาจจะแตกได้นะครับถ้าใครไม่แม่นแอนิเมใครไม่แม่นแอนิเมชันบอสเนี่ยแนะนำให้ไปเล่น Chronomancer นะแล้วทำการใช้ time time snap time freeze เพื่อหยุดบอสเลยแล้วก็เซตแล้วก็ตีต่อต่อหน้าเลยนะครับแต่ถ้าเราเป็นไททันเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องกะเวลาดีมาก นะเราต้องกะเวลาได้ดีมากอ่าผมทำให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมจะ consume rage แล้วตีธรรมดา ปั้งสองแสนสามนะครับ เห็นไหมถ้าเราถูกจังหวะจริงๆเนี่ยมันจะโคตรแรงนะ มันจะโคตรแรง นะครับอ่าสุดท้ายแล้วผมจะ กลับมาใช้ค้อนอันนี้แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าคืนนะครับเพื่อให้ทุกคนดูว่าถ้าเป็น damage ของค้อนธรรมดาอย่างเงี้ย นะครับที่มี ดี พี เอส สี่ร้อยกว่า ห้าร้อย นะครับกับค้อน ดี พี เอส สามสิบ เนี่ย เฮ้ยมัน <laughs> มันแทนกันได้ไหมอ่านี้ผมโยนค้อนเฉยๆนะ แสนสามนะครับ after shock เป็น สองแสนห้า ก็คือ damage ผมอยู่อยู่แค่แสนสามเท่านั้นเองนะครับถ้าผมโยนค้อนธรรมดา นะครับโดยที่ใช้ War Cry อะไรต่างๆนะ ดังนั้น damage มันเทียบกันกันไม่ติดเลยกับตัวรองเท้า คู่นี้นะครับเพื่อนๆลองไปลองกันได้นะครับ อ่าก็ขอจบการ ทดสอบไปเพียงเท่านี้นะครับก็สุดท้ายเลยเดี๋ยวผมจะทำการฆ่าบอสตัวนี้ด้วยค้อน ดี พี เอส สามสิบนะครับ นะครับ skill เต็มทั้งหมดครับ ดี พี เอส เก้าพันครับ อ่าผมจะเลยไม่ทันนะถ้าเราถ้าเราถ้าเหล็กไม่ทันนะครับมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อ่าเราสร้างกำแพงเรื่อยๆนะแล้วเราบอกใครครับเราตีเนี่ยไม่ติดนะครับตีตีอ่าไม่ติดนะไม่ติดรองเท้านะครับบางคนลืมนะบางคนลืมอ่าทีนี้ใส่รองเท้านะเดี๋ยวผมขอเหล็กสิบก่อนนะครับผมจะซูมเหล็กนะเห็นไหมว่ากำแพงมันพังได้กำแพงมันพังได้ตีครับเปี้ยงนะครับเดี๋ยวผมบอกใครรอบนึงรอบนี้ผมตัดเต็มนะ ปึ๊บปึ๊บโยนครับนี่นะมันไม่แรงเพราะว่าเราไม่วางกำแพงเห็นไหมบอสทำลายกำแพงไปก่อน นะครับงั้นระวังไว้ระวังไว้ ครับงั้นต้องลองลองเล่นกันเองนะไม่ค่อยติดมันยากอยู่นะถ้าว่าเราทำ combo ไม่พอดีไม่พอดี แต่นี้พอบอสมันตัวใหญ่เราต้องวางไอ้กำแพงเปลี่ยนไปนะ วางกำแพงเปลี่ยนไปนะกำแพงวางข้างอย่าวางข้างในวางข้างในกำแพงมันออกไม่ครบนะ โอ้ยผมติดกำแพงตัวเองอยู่นะยังต้องระวังมากถ้าบอสมีสองเฟส อ่าโยน ตูม บอสตัวนี้เนี่ยเลือดอยู่ที่ประมาณหกแสนกว่านะสังเกตว่าถ้าเหล็กผมเต็มแล้วผม War Cry โยนใส่กำแพงนะบอสมันตายเลย นะครับดังนั้นมันแรงมากแค่แค่ ดี พี เอส ต้นเรา เก้าพัน มันแรงมากครับเพื่อนๆ นะครับก็ ลองไปทำกันได้นะครับลองไปฝึกกับบอสตัวนี้ดู นะเราค่อยไปทดสอบกับบอสจริงๆใน map นะครับคำแนะนำก็คือถ้าบอสจริงๆใน map เนี่ยถ้ามันตัวประมาณปานกลางนะครับพยายามทำให้มัน stun ก่อน แต่ถ้าหากว่ามันเป็นตัวใหญ่เนี่ย อันนี้ก็ต้องวัดความความชำนาญของแต่ละคนแล้วว่าจะเล่นยังไงนะครับ แน่นอนว่าเราสามารถใช้กำแพงน้ำแข็งแทน กำแพงอันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่กำแพงน้ำแข็งเนี่ย มันก็ มีความยากของมันอยู่ นะครับ เราจะเห็นสตรีมเมอร์เนี่ยเขาวางวางวางเรื่อยๆแล้วตีทีเดียวเนี่ยปั้งตายหมดเลยทำดูนะครับ บิวล้มบอสนะ นะครับ ในราคาแค่แค่ผมให้ประมาณนะ ถ้าค้อนประมาณผมก็น่าจะประมาณสักหนึ่ง ดี วาย อะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับ แต่ค้อนจริงไม่ต้องประมาณผมหรอก นะครับ ใช้แค่ใช้ ดี พี เอส ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองแบบจริงให้ทุกคนดูนะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่มีอันนี้ก็เป็นแบบที่
Lo he dicho una vez y ahora twice. Baby, la jodido goodbye. Ya no te daré the good nights. Quédate con tu costado de la habitación y tu La próxima vez, think twice. Mentiendo la cara no es nice. Pero la tercera vez no surprise. I ain't gonna cry tonight.
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ สังเกตว่าเลือดบอสเนี่ยมันมากขึ้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าคอมโบนี้เนี่ยก็สามารถ ฆ่าบอสได้แทบจะทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าเออเราต้องเข้าใจแอนิเมชันบอสเป็นอย่างดีนะครับ บางตัวเนี่ยคุณต้องทำให้มัน stun ก่อน ถ้าคุณฝืนไปวางกำแพงเนี่ยบางทีมันสวนมาทีเดียวตายนะครับ ทีเดียวเราจะตายเองนะครับ ดังนั้นพยายาม stun มันก่อนนะครับ พอ stun มันได้ปั๊บเราค่อยวอลคายวางกำแพงแล้วก็โยนค้อน บางทีวางกำแพงแล้วโยนค้อนแค่นี้ก็ตายแล้วครับ นะครับ แล้วก็อย่าลืมสลับรองเท้านะ ตอนแรกผมลืมสลับรองเท้า ผมไม่รู้ว่าเจอบอสนะครับ โอเคครับคลิปก็จบประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Adiós, goodbye, te lo merecí.